ครับก็ขอความสุขสวัสดีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผม ได้มีโอกาสที่ไป
ไหวปะล่ะ
ประจวบคีรีขันธ์
นี่กำลังจะหาปลา
อำเภอสามร้อยยอดวันนี้ก็ไปดูหลังจากที่ไปถึงก็โยมก็ลากเรือ
เรือไปลงทะเล
ลงไปเอาปลาเลยนะครับนะ หลังจากนั้นก็ได้ปลามานะครับได้ปลามาก็
มันเป็นปลาอะไร
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหมือนปลา แบบที่ว่าเขา ไม่ชอบมันปลดยากมากครับ <laughs> ปลามันปลดยากมากนะครับผมก็เลยมาถ่าย
ปลากระบอกไม่ได้เลยเหรอ
หลังจากที่ได้ไปนอน ที่บ้านโยมนะครับโยมก็ไป ลงเรือ นะครับอันนี้ก็ ญาติโยมเขาก็ช่วยกัน
ลีโอ ไปไหนมา
เอาปลานะครับเอาปลาที่ไปหากันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราก็เป็นดูภาพบรรยากาศวิถีชีวิตในการทำมาหากิน ของ ชาวบ้านญาติโยมนะครับนะที่ว่า อาชีพนะอาชีพประมงนะครับอาชีพประมงอาชีพ ตังเกอาชีพเรือ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็วิถีชีวิตในการเขาว่าลงอวนนะครับลงอวน คลิปนี้ผมก็ถ่ายทำแล้วก็เป็นการอัดใน KineMaster ผมก็โหลด KineMaster ใหม่เมื่อก่อนก็มันอัดไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรตอนนี้ผมก็เลยโหลดมาใหม่ นะในผมก็จะลองในการอัดคลิปไปด้วยครับอันนี้ปลาสำหรับที่ปลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลดออกมาจากข่ายก็ไม่รู้เป็นปลาอะไรบ้างครับเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตในการทำมาหากินนะ ผมก็ได้อาศัย ชาวบ้านนะตอนเช้าก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็หลังจากนั้นนะก็ปลดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการ ทำกันแล้วครับเนาะ ครับอันนี้หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยก็เลยเยอะมากพอสมควรนะครับแล้วก็ จะคัดปลาเอาไว้สำหรับ กินกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะ ถวายพระอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นการเป็นวิถีชีวิตนะครับ ได้มีโอกาสที่มาถ่ายทำในการทำมาหากินนะครับ ก็จะมีปลาหลายพันอยู่เหมือนกันที่มาติดอวนติดข่ายนะครับ ญาติโยมก็กำลังแล่อันนี้ก็อาจจะคงจะทำทอดมันนะครับเนาะ ก็จะขูดเอาแต่เนื้อนะครับเอาขูดเอาแต่เนื้อ ปลานี่มันจะมีแต่ก้างนะครับเนาะเขาบอกมีแต่ก้างเหมือนปลา เขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้ครับผมเนาะ ผมก็ลืมแล้วนะอันนั้นก็แม่ก็ลูกกำลังทำปลากันนะครับนะที่ไปลงอวนมาเสร็จเรียบร้อยก็มาทำ กันลักษณะแบบนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นก็นอนครับนอนหลังจากนั้นก็ตื่นเช้ามาผมก็เดินมาดูน้ำทะเลนะครับน้ำทะเลช่วงเช้าก็มาเห็นหอย อันนี้ก็คงไม่รู้เป็นหอยอะไรครับเนาะ อยู่กับน้ำลึกพอสมควรผมก็มองเห็นก็เลยจับมาดูนะครับ มันเหมือนมีปูอยู่ข้างในนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับในชีวิตธรรมชาตินะผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเนาะ ก็มาดู นะครับ ครับวันนี้ก็แสงสีเงินสีทองก็เริ่มจับขอบฟ้าเวลาประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเช้านะครับเนาะเวลานี้ก็อากาศก็ครึ้มๆอยู่พอสมควร เพราะว่าฝนเมื่อคืนฝนก็ตกนะครับที่นอนฝนตกเมื่อคืน นอนฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกประมาณตี 2นะครับ อันนี้ก็ผมมาดูถ่ายภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าๆให้ได้ชมกันนะครับเนาะใน แสงสีเงินสีทอง ตัดกับท้องทะเลในยาม ช่วงเช้านะครับ มาสู่เขาเรียกว่ามาสู่ ภาพบรรยากาศช่วงเช้าครับผม ครับหลังจากนั้นก็นี่คือภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาถวายก็จะเป็นปลาเมื่อคืนนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นทอดมันอันนี้ก็จะเป็นปลานะครับหลังจากนั้น นี่ก็เป็นปลาเผาปลาปิ้งนะครับ ครับตอนก่อนที่จะฉันก็มีการถวายข้าวพระมีการ ปัดสวดปฏิสังขายโยนะครับแล้วก็เป็นการตามประเพณีนะครับเนาะ
ก็จะไปดูเกาะ
ไม่ว่าจะฉันที่ไหนครับ
ลงเรือครับตอนนี้กำลังขึ้นเรือ
ครับหลังจากนั้นก็พอฉันเสร็จเรียบร
เดี๋ยวจะพาไป้ขึ้นเรือลองเรือไปเลย
อยก็โยมก็พาไป ดูไปพาไปเที่ยวนะครับ
ทีนี้ถ่ายรูป
พาไป ดูน้ำทะเลจะไปเที่ยวเกาะนมสาวนั่นแหละครับนะตอนนี้ก็เอาเรือออกนะครับ
แม่แดดมันส่องยายส่องไม่ได้
เอาเรือออกแต่ก็มีเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ <laughs> มีเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับนะเอาเรือออกได้ไม่ถึง
แดดแรงจัด นี่คือภาพบรรยากาศที่
นะครับอันนี้ก็แดดก็ร้อนเลยนะครับประมาณบ่ายสองประมาณ
เที่ยว
เกือบ2 โมงเช้านะครับเกือบ2 โมงแล้วนะครับ
อยู่เกาะหาดนมสาว
กะว่าจะไปเที่ยว รอบเกาะสักหน่อยหนึ่งก็พอดี เครื่องเกิดอุบัติเหตุครับผมเนาะคือน้ำมันตันนะครับ น้ำในเครื่องมันตันมันไม่ไหล ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับไม่ใช่น้ำมันตันนะครับน้ำมันรั่วครับผม น้ำมันรั่วก็ต้องเป็นที่จะต้องกลับนะครับไป <laughs> ก็ต้องกลับที่พักอย่างเก่าก็ไปไม่ถึงดวงดาวเลย ไปได้แค่ไปเห็นท้องทะเลนิดเดียวนะครับ กะว่าจะล่องทะเลไปถ่ายคลิป ดูคลิปภูเขาก็เรียกว่าเขา นมสาวนะครับ เขานมสาวก็เลยไม่ได้ไปก็เลยต้อง กลับเรือนะครับขับเรือมาจอดที่เก่า ก็ไปแค่ไม่ถึง ออกไม่ถึง500 เมตรครับผมเนาะ ทีนี้น้ำเวลากรอกเข้าไปแล้วมันไหลลงหมดนะครับมันไหลลงหมด
น้ำรั่วน้ำรั่ว
นะครับมันไม่อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมา <laughs> จูงเรือกลับที่เก่าครับผม ก็เป็นภาพที่ ก็เสียความรู้สึกอยู่พอสมควรนะครับว่ากะจะไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวครับผม
ก็ถือว่าได้ไปล่องเรือ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะตอนนี้คลิปนี้ก็ผมก็เป็นการลองคลิป อัดใหม่ด้วยนะเพราะว่าโหลดไม่เข้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม